เป็นร้านอาหารของชาติเลบานอนนะมิกกิล
ข้าวหมกปลากระพง
เบอร์เกอร์สไตล์เลบานอนพรีเมียม จริงมันยาวกว่าฟุตอีกนะฮะ ยาวเท่าศอกเลย
ใช่ครับ นี่โอ้ย
นี่หล่อมาก เป็นจิมมี่รูประวังจิมมี่ขึ้น
โอ้โห สวัสดีครับช่อง
สวัสดีครับช่อง The Fadd นะครับ
The แฝดนะครับ
เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้พวกเราอยู่บนรถอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าพวกเราอ่ะจะไปเหมือนกับไปถ่ายคลิปกินหาอะไรกินกันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่เหมือนเดิมพิเศษหน่อยเพราะว่าวันนี้มีอะไรครับปั้น
ครับผมวันนี้เราจะมีช่วงใหม่นะครับนั่นก็คือช่วงอิน
อินเตอร์บ้านเรานะครับ
ปกตินะครับคนไทยจะคิดว่าอาหารอินเตอร์อย่างเงี้ยมันจะมีแค่อาหารจีนอาหารยุโรปใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะอาหารประเทศต่างๆแปลกๆอย่างอาหารแบบแขกอาหารอินเดียหรือชาตินู้นชาตินี้ที่เรายังไม่เคยกินอ่ะก็ยังสามารถหาได้ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะพาไปหาร้านอาหารพวกนั้นกินกันครับ
ครับผมซึ่งร้านอาหารวันนี้นะฮะนั่นก็คือเป็นร้านอาหารของชาติเลบานอนนะฮะอยู่ทางอาหรับนะฮะร้านนี้ก็คือร้าน Rifai Kitchen ครับ
และตอนนี้นะครับพวกผมก็มาถึงร้านอาหาร Rifai Kitchen แล้วนะครับร้านนี้ตั้งอยู่ที่โครงการ Meeting Mall จรัญนะครับเรียกว่าลงสะพานพระรามเจ็ดมานะครับยังไม่ทันถึงโรงพยาบาลยันทีเลยซ้ายมือครับลงสะพานพระรามเจ็ดมานิดเดียว Meeting Mall นะครับนี่โป้งครับ
อันนี้คือเป็นเนื้อแองกัสย่างของเขานะฮะ
นี่โอ้โห
นี่ไอ้พวกนี้คือการย่างอย่างเงี้ยบางทีเขาจะไปใส่ในพวกเคบับหรือว่าเป็นเมนูอีกอันหนึ่งคือพวกเมนู
เขา
wrap and roll ของเขาเรียกว่าเมนูชาวาลัมม่านะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูเมนูกันชาวาลาม่า
อะไรนะ อาวาลัตต้า
มันชาวาลาม่ามันขึ้นอยู่กับการออกเสียงฮะ
อ๋อมันเพราะว่าเป็นแบบอาหรับแขกๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือต้องบอกก่อนว่าแถวเนี้ยถิ่นนี้เลยนะข้างในมันมีมัสยิดคือร้านคนขายแถวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นร้านนู้นร้านนู้นก็มีนะคือคนขายก็จะเป็นมุสลิมหมดเลย
ครับ ไหนครับ
แล้วร้านนี้เลบานอนแท้ๆตรงไหนรู้ป่ะเจ้าของร้านและเชฟอะเข้าเข้าไปดูเลยว่าคุณวิ่งเข้าไปหน่อย
อืม เข้าไปดู อ๋อครับผม
นี่
เออสวัสดีครับเอ้าทำไมพูดไทยได้
วันนี้ คนไทยหรือคนเป็นคนประเทศอะไรครับ
เปิดเปิดแมสโชว์ความหล่อหน่อยได้ไหมครับนี่โอ้ย
เลบานอน นี่หล่อมาก
มั่นใจได้เลยว่าเหมือนผมไปกินอยู่ที่นู่นเลย ครับผม
คือเขาจะบอกนะฮะว่ามันมีความแตกต่างอยู่ระหว่างอาหารที่เราเคยกินอย่างพวกกะบับหรืออะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็นกะบับอย่างเงี้ยมันจะเป็นอาหารแนวพวกตุรกีใช่ป่ะแต่อาหารเลบานอนจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเน้นการย่างการใช้เนื้อหรือแบบชาวาลาม่าบางที่อ่ะเขาจะเป็นเหมือนกับคุณเคยเห็นป่ะที่มันจะเป็นแท่งเสียบอย่างเงี้ยเสียบออกมาแล้วเนื้อมาเสียบแล้วสไลด์สไลด์สไลด์อ่ะ
อืม คุณ
เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันที่มันจะเป็นเป็นเป็นแฮมสไลด์
โอเคผมนึกไม่ออก อ๋ออ๋อครับพอนึกออกแล้วครับ
เออเราแล้วก็มาเสียบเสียบซ้อนๆกันแล้วพอเสิร์ฟเขาจะสไลด์สไลด์
อ๋อพวกนั้นจะเป็นแนวตุรกีมากกว่า
ใช่ครับแล้วที่เราพามาร้านนี้นะฮะนอกจากแบบเดินทางง่ายจอดรถสะดวกราคาถูกด้วยมาดูเมนูกันดีกว่ามา
อ่าครับผมนี่
เขาจะแบ่งเป็นหมวดเลย wrap and roll ถ้าเป็นทางตุรกีอ่ะเขาจะเรียกว่ากระบับ
<laughs> อย่าเลยอย่าพยายามเลย
อันนี้คือ wrap เออพอแล้วโอเคครับแต่ว่าถ้าทางปกตินะเขาจะเรียกว่าชาวาลักมาฮะ
อ่า
เออคือเป็นทางอาหรับแท้ๆเลยจะเป็นทางพวกเลบานอนหรือทางอียิปต์อ่ะจะนิยมมาก
ครับผมต่อไปครับ
แล้วก็เมนูครับจะมีหมวดเป็นพวกข้าวหมกทางนั้นเขาจะเรียกว่าบีไลนี่
เบลีย เบลียมีอะครับ
บิริยามี่บิริยามี่
เบลียนี่
อ่า
อ่า biryani special from Lebanon
อ่า อ่าโคตรอย่างเฟี้ยวครับโอเคแต่ว่าถ้าปกติที่อื่นเนี่ยเขาจะมีเป็นข้าวหมกเนื้อ
ครับ
ข้าวหมกไก่อะไรอย่างงี้แต่ที่นี่ข้าวหมกปลากระพง
อ่าวิแค่ชื่อก็น่ากินแล้ว
คือ ใช่คือเขาบอกว่าที่นู่นอ่ะมันแบบทางอียิปต์ทางเลบานอนแท้ๆแม่น้ำไนล์
อ่าโอ้อันนี้คือปลากระพง from แม่น้ำไนล์ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เขาที่นู่นที่นู่นเขาจะกินเป็นแม่นโอ้ยปั้นโชว์หน่อยโชว์โชว์กันครับไฟนี้กันเลย
อ๋อตรงที่นู่น ว้าฮะ
เราข้าว
ไซส์หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลข้าวอยู่ตรงไหนฮะ
นี่เลยค่ะใต้นี้เต็มถาด
อันนี้ข้าวหมกอ่ะ
อ๋อผมขออนุญาตนะนิวผม
ข้าวหมกปลากระ
อัน
อ๋อนี่
พง
นี้คือปลา
คือปลา
ค่ะอ่าปลากระพงทั้งตัว
กระพงทั้งตัวเลย
โอ้โหปั้นแล้ว
ค่ะ
บาแล้วโอ้โห
ดู จานนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้เป็นโปรสู้โควิด สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อย
โอ้ยหูย
เท่านั้นอ่าปลา
โอ้โห
ปกติแค่ปลาปลาอย่างเดียวก็คุ้มครับนี่ดู
อย่างเดียวก็คุ้มแล้ว
จริง
ปลาเนี่ยดูปลา
ค่ะ
คือผมเคยเห็นพวกเมนู
ปลาจริง
ใช่
คล้ายๆอย่างเงี้ยปลากระพงตัวถ้าไปกินแบบตามร้านในห้างหรือพวกเนี้ยหกเจ็ดร้อย
ค่ะโอเคได้
โอ้โห
ถูกมาก
นี่ครับ
นี่เห็นว่าเป็นมุสลิมแท้ๆด้วย
ผมตื่นเต้นมากอันนี้เราแบ่งกันกินหรือคนละจานมั้ง
อันอันนี้มีหนึ่งถาดแต่ว่าเดี๋ยวจะมีข้าวหมกไก่เต๋าอีกอย่างละสอง
อ๋อได้ครับต้องบอกนะครับว่าตอนแรกคำว่าข้าวหมกของผมอ่ะคิดว่าจะเป็นปลาชิ้นแบบปลาปลาชิ้นปลาแพ็คอะครับที่เป็นชิ้นๆมาหมกหมกหมกมาอันนี้มาทั้งตัวอย่างเงี้ยจะดุ้งเหมือนกันนะ
อ่าขอบคุณครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งอีกทางหนึ่งของเขาครับบ้านเมนูก็จะเป็นเมเมนูกิวทางนี้ของที่นี่ก็จะเป็นพวกเนื้อแล้วก็จะมีพวกไก่มีผักรวมอะไรพวกนี้นะฮะแต่เขาบอกว่ารสชาติของที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเขาจะเป็นแนวอาหรับแท้ๆแล้วเขาจะมีแป้งมาให้กินคู่ด้วยแทนข้าวเหนียวส่วนที่เหลือก็จะเป็นเมนูพวกพิซซ่าเบอร์เกอร์แล้วก็ appetizer ของเขานะฮะปิดด้วยการดูเชฟ ครับโอเคขอบคุณมากครับเชฟ
ขอบคุณมากครับเชฟ โหยนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับเรียกว่าน่าตื่นเต้นมากสำหรับอาหารเลบานอนในช่วงอินเตอร์บ้านเราคลิปแรกของเรานะครับ
เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พวกเราเรียกที่จะเปิดช่วงอินเตอร์บ้านเราขึ้นมานะคือทำให้คนรู้เลยว่ามันมีอาหารแปลกๆที่อยู่ใกล้ๆหากินได้ง่ายๆในไทยนะฮะ
ครับนี่ผมจะยกตัวอย่างเมนูที่น่ากินมากๆอย่างเช่นนี้เห็นไปแล้วฮะตอนต้นคลิปนี่ข้าวหมกปลากระพง
ครับผม เบอร์เกอร์สไตล์เลบานอนพรีเมียมเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับแถวเนี้ยนอกจากพวกร้านอาหารเลบานอนอะไรเงี้ยมันยังมีพวกอาหารมุสลิมร้านอื่นอีกเยอะเลยคือคนที่มาแถวนี้จรัญสนิทวงศ์นะฮะบางอ้อนะฮะ
นี่ผมจะให้ดูเม็ดข้าวเขานะครับเม็ดข้าวเขาจะไม่เหมือนข้าวเรานะครับจะเป็นแบบยาวๆกว่าอันอื่นแล้วนี่เขาจะวางพริกมาด้านบน
สวยมาก มาลองชิมกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
อันนี้ที่เด็ดนะฮะชาวาลาม่าใจแอนมันคือกระบับไก่แต่เขาบอกมันพิเศษกว่าปกติคือมันเป็นแนวเลบานอนแท้ๆจะมีพวกเฟรนช์ฟรายอะไรข้างในด้วย
อ่า อ๋อห่อมาด้วยเหรอ
ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลองสังเกตเขาบอกผมว่าสิบนิ้วแต่ความจริงมันยาวกว่าฟุตอีกนะฮะยาวเท่าศอกเลย
โอ้โห ใช่ครับ ลอกไปแล้วค่อยๆกัดไปเราก็จะกัดแล้วโชว์ด้านในไปเรื่อยๆ
หืม
อืม
แล้วไส้เขาเหมือนเป็นแบบมีมะเขือเทศผสมกับแกงกะหรี่
อืม
อร่อย
อืม
หืม
เนี่ยครับ
คือแป้งเขาบางกรอบนอกนุ่มใน
อืม
แล้วข้างในจะมีแบบพวกเฟรนช์ฟรายมีเครื่องเทศแล้วก็มีแกงกะหรี่มีไก่มีผักคอสหืม
อืม โหแล้วเมนูนี้นะแท่งเดียวร้อยห้าสิบนี่กินได้ทั้งวันนะคนหนึ่งเผลอๆกินไม่หมดด้วย
บางของมื้อ
เพราะแท่งใหญ่มากใช่
อืม ผมว่าไส้ทะลักมากไก่ข้างในเขาเขาจะมาบางๆเนี่ยเหมือนแฮมอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นเนื้อก็มีมีร้อยแปดเก้า
อืมก็ เออจริงก็ อืมดีมาก
อืม
คือปกติข้างในมันจะต้องเป็นพวกแบบชีสไก่ทอด
อืม
ไก่แล้วก็แบบแต่นี้คือมันครบเครื่อง
มันจะนัวๆถ้าเจอช่วงนี้อินเตอร์บ้านเรานี่เดอะแฝดจะพูดมากหน่อย
อืม อืม คำโตๆครับคำสุดท้ายขอเต็มปากเต็มคำ
ไม่อยู่แน่ <laughs> มาลุ้นกันว่าจะอยู่ไหม
เช็ดพื้นนะครับ
ครับผมเมนูต่อไปอะไรดีฮะ
เบอร์เกอร์แล้วครับไหนๆก็เลอะแล้ว
เขาบอกว่าเป็นเบอร์เกอร์เลบานอน special นะเบอร์เกอร์เนื้อ เน้นๆ ข้างในเขาแบบใส่ผักคอสใส่มะเขือเทศแล้วก็มีซอสเฉพาะของเขานะฮะ
ซอสเป็น homemade ด้วยนะครับ
มาลองเลย
อืม
หืม
เบอร์เนื้อคือดีมาก
ก็ซอสเขาหอมมาก
อืม
คือเนื้อเขาหอมแบบเขาบอกเป็นแองกัสออสเตรเลีย
ถ้าคนที่แบบเดินสายเบอร์เกอร์เนื้อนะผมว่าร้านเนี้ย น่ามาลองไม่ต้องคิดว่าเป็นอาหารเลบานอนนะสายเบอร์เกอร์เนื้อ
อืม อืม เดี๋ยวกินกันได้เลยเถอะมาก
สไตล์ช่องไงบ้าง
อืม
ช่องเราโดนดราม่าเรื่องมุมมามอยู่แบบช่องนี้กินมุมมามคือผมกินเยอะฮะเราบางอย่างมันแบบก็ไม่ได้อยากกินมุมมามมันกินคำใหญ่ๆเฉยๆใช่ไหมธรรมดาเราไปกินข้าวเราเป็นคนที่กินไม่มุมมามเลยนะครับกินเงียบๆไม่มีเสียงด้วย
อืม
ผมขอเมนูตรงหน้าเราจะได้เอาจานมาใช้เป็นจานรองอย่างอื่นต่อด้วย
ครับผม
ข้าวหมกไก่เต๋านะครับอย่างที่บอกข้าวที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเรามาลองชิมเลยเด้
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าชิกูว่าไก่เต๋าอะไม่รู้เขาเรียกว่าบรายานี่ชิกูว่ากูว่าคือไก่เต๋าผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
มัวไปหมดแล้วครับ
ครับผมส่วนน้ำจิ้มของเขาคืออะไรไม่รู้
ลองจิ้มที่ข้าวเปล่าก่อนเลยผมอยากรู้ว่าอุ้ยข้าวเขาจะเป็นแบบลักษณะแห้งร่วนนะครับไปครับ
อืม
อืมเอ้ยแต่ข้าวคุณนุ่มมาก
มีกลิ่นอะไรวะเอ้ยมันมีกลิ่นอะไรไม่รู้อะ
อืมโป้งแต่แต่ข้าว
กลิ่น กลิ่นลองน้ำจิ้มเอาไก่จิ้มน้ำจิ้มดู
อืม อืม
หอมหอมเครื่องเทศจืดๆเผ็ดเผ็ด
ไหนผมลองบ้างนะ นี่นะตักขึ้นมา แล้วน้ำจิ้มราดเน้นๆ ครับ เฮ้ยแต่ผมพึ่งนะข้าวเขาอะ
อืม
ข้าวเขาคือนุ่มแบบไม่ต้องกลัวติดคอเลยนะ
นุ่มมาก
น้ำจิ้มเขาเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศแรงๆแต่ว่า
ใช่ ที่เหลือไม่ไม่ไม่เค็มเออคือไม่ต้องกลัวตัวบวมอ่ะข้าวของเขาอ่ะมันไม่ใช่มันไม่เหมือนข้าวหมกที่เราเคยกินเลยนะเรียกว่าข้าวหมกอาหรับดีกว่าไม่ใช่ข้าวหมกไก่หรือข้าวหมกเนื้อฮะ
ไม่ค่อยมีรสชาติให้ ใช่ หืม
หืม
พลาดไม่ได้มาร้านนี้ต้องข้าวหมกเท่านั้น หืมคือหน้าตาเหมือนไม่น่าจะนุ่มเลยนะตอนแรกผมคิดว่าแห้งแต่จริงๆคือนุ่มแบบเหงือกบดได้อะนุ่มอย่างนั้นเลยอะ
ใช่นุ่มมาก
หืม
แล้วมันเหมือนข้าวหมกแค่แค่มันสีเหลือง
อืม
มีกลิ่นขมิ้นแต่ว่าแบบพวกเครื่องเทศอย่างอื่นผมว่ากลิ่นมันไม่เหมือนเลยนะ
อืม
แล้วก็ไม่มันด้วย
กลิ่นจะไปทางแบบอาหรับอาหรับอะ
อืม
เมนูต่อไปครับป้อง
อันนี้เอาเป็นไก่ย่างไหม
อันนี้อะครับ
อ่าไก่ย่างนมสดครับ
อ่าอุ้ยทำไมไก่ย่างนมสดหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
หน้าตาเหมือนหมูปิ้งนมสดเลยนะ
เออเออใช่ใช่
แต่ไม่เคยกินนะลองเลย
ไป อืม
อืม
นุ่มมาก
อืม รสชาติเหมือนหมูปิ้งนมสดไปเลย
คืออันนี้ก็แปลกแบบว่าถ้าถามว่ารสชาติแปลกไหมก็คล้ายๆหมูปิ้งนมสดบ้านเรา
อืม คือเขาเป็นไก่บดนั่นแหละ
อืม
แต่ทำ texture ออกมาได้ดีแล้วก็อันนี้ห้าไม้ราคาแค่หกสิบบาทนะฮะไม้ใหญ่มาก
อืมผมรู้แล้ว
อืม
สำหรับคนอยากกินหมูปิ้งแต่กินหมูไม่ได้เมนูนี้ตอบโจทย์มาก
เรียกว่าหมูปิ้งปลอม
เออหมูปิ้งปลอมหมูปิ้งฮาลาล
อืม
อืมคือไง
มิกกิวก่อนไหม
อืม
มิกกิว
ผมชอบตรงที่เขาวางพริกย่างมาด้วยสองอันเนี่ยครับ
เขาบอกกลัวไม่เผ็ดแต่จริงๆนะหยวกยังไงเราก็กินไม่เผ็ด
อืม
ครับผมอันนี้คือเขาจะเสิร์ฟเป็นเหมือนกับมีหัวหอมผัดใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะมีแป้งแล้วก็จะมีเนื้อไก่หั่นเต๋ากับเอ้ยเออมีเนื้อไก่หั่นเต๋าแล้วก็เนื้อเนื้อหั่นท่อนมาอย่างงี้เป็นพวกแป้ง
อ๋ออันนี้คือเนื้อที่เขาเสียบย่างมาตอนแรกใช่ปะ
ใช่ครับไอ้บ้านแล้วก็นี่เขาจะกินคู่กับซอสครีม
อ๋อนี่เป็นเนื้อแองกัสบดนี่
อ่าเฮ้ยขอด้วยดิ
นี่ไงมีตั้งหลายแท่งอืม เปล่าๆแล้วนะครับ
หืม
จะไม่ปรุงอะไรจะไปโรยเครื่องเทศแล้วก็เหมือนจะมีพริกไทยหน่อย
อืม ลองจิ้มซอสครีมไหม
ๆอืมอืม
อืม ครีมซอสเขา คือนี่เนี่ยซอสเขาจะ homemade ทั้งหมด
คือเบาๆว่ะ
เหมือนแบบพวกคือไม่หวาน
อืมอืม
เปรี้ยวๆเค็มๆมันๆ
อืม
แป้งอะไรเป็นงี้ แบ่งแป้งกันเนี่ย
ไม่ได้แพงอ่ะ
มีแผ่นเดียวเนี่ย
อืม
แบ่งครึ่งกันไหม ลองกินแบบไหนเดียว
อืม
โอ้มีหัวหอมผัดด้วย
ตักไก่หอมผัดมาอย่างนี้
ครับผม เนี่ยกินกันแบบกินไม่เป็นนะเนี่ย ไอ้พวกไก่มันจะหั่นเต๋านะ
นี่นะครับ นะฮะไปพร้อมกันครับอันนี้เป็นไก่หั่นเต๋านะครับห่อแป้ง
ไปครับ
คุณยัดแน่นไปครับนี่ครับ
ไปครับ
อืม
อืม
แต่อันเนี้ยถ้าผมว่าเราตั้งไว้นานถ้ากินตอนร้อนอ่ะน่าจะเหนียวน้อยลงหน่อยแต่ว่ารสชาติโดยรวมนะหัวหอมอะไรพวกเนี้ยดีมากไปครับ
อืม นี่ครับ
บาร์บีคิวเลบานอนนะครับ
จิ้มจิ้มจิ้ม
สำหรับโป้งปั้นทำเองนะครับ
อันนี้เป็นไก่เต๋ากับหัวหอมไปครับ
คำโตๆครับ
อืม บอกว่าเก่งนะครับผม
อืม
ชาอาหรับ
อืมอืมอืมลองกินครับ
อืม มี สวยมาก
ครับอันนี้ city โมร็อกโก
เป็นจิมมี่
โอ้โห
รูประวังจิมมี่ขึ้น
ไว้ก่อนเพราะว่ามันร้อนอยู่
อืมอืม
แต่จริงๆนะผมบอกให้เลยว่าเชฟร้านเนี้ย คือเป็นร้านอาหารอาหรับที่เชฟรูปหล่อแล้วก็ดูสะอาดแล้วก็เชฟใจดีมากๆใช่ครับ
น่ารักมาก ใช่
อืม
เขาบอกพิซซ่าของเลบานอนเนี่ยจะเป็นสูตรบางกรอบเอาไหนมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันนะ
อ่าอันนี้ก่อนก็ได้
ก็มาดูกันคู่
อันนี้น่าจะเป็นแฮมชีส
แฮมชีส
ครับผม
มาไอ้ดึงหน้ากล้องเลยนะ
อืมแต่ผมว่ามันไม่ยืดแล้วตั้งนานอ่ะ อืมอุ้ย
มันก็ยังยืดอยู่
ก็ยังยืดอยู่บ้าง
บางกรอบของเขาแต่ดูไม่เหนียวนะดูดิมันจะดูแบบ
อืมมันกรอบแบบหักได้เลยหักดังเป๊ะ
มา โอ้
อืม
นุ่มง่ายมาก
บางนุ่ม
อืม กลิ่นที่แรงที่สุดเลยนะคือกลิ่นเครื่องเทศแต่ก็นัวชีส
อืม กลิ่นเหมือนออริกาโน่เยอะมากอ่ะ
อืม อยากให้รู้ว่ามันมันกินง่ายขนาดไหน
เดี๋ยวอันต่อไปผมจะทำยังไงบ้าง
ได้ได้ครับมาครับ
อืม ไม่ครับอันนี้เป็นหน้าฮาวายเอียนนะครับ
ครับ
ไม่ฮาผมเลยอ่ะ
ท้องอยู่
<laughs> มาคนละครึ่งไหมคนละครึ่ง
อืม
อืมคืออันเนี้ยตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าความจริงชีสเขาแบบโหคือแน่นอ่ะ อืม
โอ้เมนูนี้ดีอันนี้ดีฮะจะเลี่ยนน้อยกว่าอันที่แล้วหน่อยนึงแต่สำหรับคนที่ชอบพิซซ่าที่แบบต้องคนที่กินพิซซ่าใส่สับปะรดได้นะ
อืม
เพราะว่าเออเขาหวานหอมมาก อือ
แล้วผมก็กลับมองว่าพิซซ่าที่คนอยากกินเยอะๆพอกินได้เพราะมันไม่เลี่ยนมันแบบแป้งมันไม่หนาแล้วมันแบบมันนัวแต่ว่ามันไม่เลี่ยนนะไม่มันรสชาติดีอ่ะ
อืม
ทั้งสองตัวนะไม่ใช่แค่ตัวฮาวายเอียนนะตัวแฮมชีสยังไม่เลี่ยนเลย
มาที่เมนูสุดท้ายป้องเป็นเมนูที่โอ้ยจานพิซซ่ามาใส่ข้าวแล้ว
ครับผม
เป็นเมนูที่ผมอยากกินที่สุดนะครับนี่ข้าวหมกปลากระพงนะครับ
คือด้วยความที่อาหรับเขาเป็นแม่น้ำใช่ป่ะ
แม่น้ำไนล์เขาบอกเลย
คือแบบ แม่น้ำไนล์พวกปลาแต่ไม่ใช่ปลากระพงนะอาจจะเป็นปลาอื่นก็จะมีพวกปลาแล้วเขาจะไปกินกับพวกข้าวผัดกับเครื่องเทศของเขา
ทำทั้งตัวเลย มาเรามาแบ่งเนื้อปลาหน่อยไหมยกปลาขึ้นก่อนเดี๋ยวผมแบ่งข้าวให้
เออคือปลาเขาจะแบ่งแบ่งมาอย่างเงี้ยเป็นแบะครึ่งแบะผีเสื้อมาแล้ว
แบะมา จานนี้นะนี่โอ้ยดูข้าวด้านล่างเยอะมากเขาบอกจานนี้น้ำหนักถึงหนึ่งกิโลและราคาถูกมากๆรวมปลาฟังชัดๆนะสามร้อยห้าสิบนี่นะครับ
โอ้ยเออกลิ่นออริกาโน่แรงมากอ่ะ
ใช่ป่ะ
อืม
ตอนแรกนึกเรานึกไม่ออกว่าคือกลิ่นอะไร
โห
นี่
ปลากระพงเป็นตอนๆเลย
อ่ะผมเอามาท่อนหนึ่งก่อน
มา ผมผมแกะให้ร้านรอแป๊บนะครับอ่ะให้ดูเนื้อเฮ้ยเนื้อสดเว้ยคือพอ
ลองลองตะคนละท่อนไหมท่อนบนน่ะลองดูครับคนละท่อนอันนี้ก็คือปลาหมกใช่ป่ะ
ใช่พร้อมกันเลยนะ
ไปครับ หืม
อืม
แบบอืมหอมมาก
หอม แบบปลาทอดขมิ้นเลย
อืมแถบปลาโชว์นะครับ
ขออนุญาตแทนนะฮะ อืม เฮ้ยขอห่างครึ่งนึง
ไม่ทันละ
อืมไม่เหลือให้แมวแล้ว
โอเคมา
คุณจะแทะบ้างไหม
อันนี้จริงนะตอนเด็กๆอ่ะเราโตมาแบบว่ากินปลาต้องเกลี้ยงเพราะว่าปลามันแพงไงแล้วตอนเด็กๆกับบ้านเราไม่ได้รวยอะไรไง
อืม
พอกินปลานะก็คือแบบแพ้จนแบบ
คือลูกปลาปลายังกินอ่ะยิงไม่โม้
อืม อืม เพราะคิดว่าบางทีคิดว่าสั่งของแพงมากินไง
อืม คุณจ่านะผมฝามา
อืมแต่ไม่ พอเป็นทอดขมิ้นอย่างเงี้ยแล้วอร่อยไงเขาทอดแห้งด้วยนะ
ยิ่งขมิ้นอ่ะทำให้ปลาไม่คาวแบบตรงส่วนหัวส่วนมันปลาก็ไม่คาว
อืม ใช่ใช่
โชว์หน้าตาหน่อยข้าวหมกปลากระพงอันนี้คือหลังแกะแล้วนะฮะ
จากจานใหญ่หนึ่งจานสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งกันได้อย่างนี้เลยนะครับ
ไปครับ
อืมกี่ทีผมก็ชอบข้าวเขานี่กินคู่ปลาทำตัวครับ
ถามเป็นไงฮะ
ดีครับ
ผมบอกเลยว่าแบบอาหารอาหรับหรืออาหารเลบานอนยิ่งถ้าเป็นอาหารเลบานอนนะผมว่าเป็นอาหารที่ยังไงคนไทยกินได้
อืม
ส่วนถ้าแบบไม่เลี่ยนแล้วถูกปากคนไทยอ่ะอย่างฝรั่งบางทีก็เลี่ยนใช่ไหมพิซซ่าฝรั่งบางทีก็เลี่ยนหรือว่าถ้าเป็นแบบอาหารอินเดียอย่างเงี้ยบางทีคนไทยกินไม่เป็นแต่เนี่ยกินง่ายมาก
ใช่
ขออะไรดิ
ข้าว
มา เนี้ย
หมดเรียบร้อย
อืมอันนี้เป็นชาจัดมินจากโมร็อกโกนะฮะ อร่อยหอมหวานตะกาเขาแบบอาลาดินเลยจินมี่แหละจิมมี่แหละ
อืมแต่
ยกก้นได้ไหม
ตอนที่เขามาใหม่ๆอ่ะอย่าเพิ่งทะลึ่งไปจับนะหนังติดก้านเลยนะฮะ
เขาเขาเขาเป็นเหล็กทั้งอัน
ใช่ร้านนี้นะครับก็คือร้าน Rifai Kitchen นะครับเป็นร้านอาหารเลบานอนแท้ๆนะครับเชฟก็เป็นคนเลบานอนแถมรูปหล่อใจดีด้วยอยู่โครงการ Meeting Mall นะครับจรัญสนิทวงศ์นะครับลงสะพานพระรามเจ็ดมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือ
ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งร้านดีๆนะฮะแล้วสำหรับใครที่อยากให้เราพาไปกินร้านอาหารอินเตอร์
Special delivery
โอ้
อุ๊ย
for you.
อันนี้คืออะไรครับ
อะไรครับ
อินทผลัม
นมอินทผลัม
โนมินาผาลัม
นมสด
นมสด
อ๋อ
Okay, you shake.
อ่า
เขย่าครับผมผมไม่
กิน
ครับผม
ต้องเขย่าเลยเนี่ยเชฟเขย่าให้แล้ว ขอบคุณ
โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
คืออินทผลัมมันเป็นของขึ้นชื่อของอาหรับอยู่แล้ว
นี่นะครับ ใช่ครับแล้วเขาบอกอันเนี้ยคือเอาอินทผลัมไปหมักแล้วก็ไปปั่นแล้วก็ไม่มีการเพิ่มน้ำตาลนะครับแต่ว่าหวานอร่อยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อ้วนน้อยนะครับ
ครับผม
อืม
มีความหอมแล้วมีความแบบนัวๆของอินทผลัมอ่ะ
ใช่ใช่มันด้วยความที่เขาปั่นไงมันทำให้แบบมีกากมีเนื้ออะไรเคี้ยวด้วย
มันกลายเป็นความเข้มข้นเหมือนกับเป็นพวกนมโกโก้หรือนมชานมอะไรอย่างนี้เลยอ่ะด้วยอินทผลัมนี่แหละ
อืมอืม ใช่แล้วก็ไม่มีการใส่น้ำตาลเพิ่มด้วยนะครับ
คนที่อยากให้เราพาไปกินร้านอาหารที่เป็นแนวเหมือนกับอินเตอร์อินเตอร์อย่างนี้นะฮะก็ลองแนะนำกันมาดูก็ได้ใครรู้ก็ลองแนะนำหรือตามดูพวกเราต่อไปนะพวกเราจะไปหามาเรื่อยๆเลยครับกับช่วงอินเตอร์บ้านเรานะครับ
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง เดอะแฝด
Follow ไอ จี และ TikTok thefadd underscore official
แล้วก็เพจ เดอะแฝด บอกวอล์กด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ